สวัสดีครับวันนี้nontokอยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับ วันนี้จะมา test อาวุธของเมกาเนกันนะครับ ปกติเมกาเน ผมจะใส่อันนี้อยู่นะ ใส่เป็นเขี้ยวมังกรอยู่ไม่ได้ใส่เขี้ยว speed นะครับ ก็หลังจากที่เรามีอาวุธบวกเก้าแล้วใช่ปะ จากที่เรา test เขาที่แล้วบวกแปดใช่ไหมไปไหนแล้ว อาหาไม่เจอ บวกแปดบวกแปดอ่ะอยู่นี่ อันนี้เรามีครบบวกเก้าแล้วนะ บวกแปดกับบวกเก้าก็น่าจะพอๆกันบวกแปดเรา test ไปแล้วนะคราวที่แล้ว รอบนี้เราจะมา test ที่บวกเก้ากัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูว่าค่ามันจะเป็นยังไง คราวที่แล้วก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนธาตุใช่ไหม ที่เรา test ก็คือมันไม่ได้เปลี่ยนธาตุถูกต้องไหม จากคำบอกเล่าที่เขาเคยบอกมาว่าเมื่อเราใส่อาวุธของเมกาเนไปแล้ว มันจะเปลี่ยนธาตุม่อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้เราไปลองกันที่ โหมดแข่งโปเกมอน อันนี้ผมใส่บวกเก้าไปแล้วนะ เราก็ใส่อันนี้เข้าไป เบอร์รี่ไม่ต้องใส่เนาะ จะเราลองดูก่อนบวกเก้าบวกแปดเนี่ยผลมันน่าจะพอๆกันนะผมว่า ก็คือยังไม่เปลี่ยนธาตุแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองกันที่อาวุธดาวอีกทีหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ดู status มันนะเพราะยังไงสองดาว status มันต้องได้มากกว่าหนึ่งดาวแล้วใช่ปะตอนนี้ของผมมีทำแค่หนึ่งดาวไง อันนี้เป็นมังกรอยู่แล้วเนาะ ก็สำหรับคุณสมบัติของเมกาเน มันจะสุ่ม เปลี่ยน ม่อนฝั่งตรงข้ามเป็นธาตุมังกรนะครับมันจะมีสัญลักษณ์บอก เดี๋ยวให้ดู แต่ต้องถึง turn มันก่อนนะมันถึงจะเปลี่ยนธาตุ ผลนี้มีผลหนึ่ง turn ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดู skill อีกทีดู passive ของมัน จะได้ชัดๆเนาะ ก็คลิปนี้อาจจะไปไวหน่อยนะผมกินยาไปแล้วง่วง วันนี้ก็พักมาทั้งวันเนี่ยไม่ค่อยสบาย อ่าเนี่ยพอถึง turn เมกาเนมันจะสุ่มเปลี่ยนตัวหนึ่งเห็นไหม อันเนี้ย อันนี้คือผลของเมกาเนนะเห็นลูกศรนี่ป่ะ เนี่ยคือผลของเมกาเนสุ่มเปลี่ยนธาตุนะครับ อ่านี้เรากดออกไปก่อน อย่างที่เห็นคือมันเปลี่ยนตัวเดียวเห็นไหม ตัวอื่นไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้เราจะไปทำอาวุธดาวกันแล้ว นะเราจะไปขึ้นอาวุธดาวแล้วการขึ้นอาวุธดาวกดตรงสองข้อขั้นสูงนะครับ อันกลางนี่จะเป็นอันหลักนะครับ ไปไหนแล้วล่ะอ๋อนี่ ทีนี้เราก็ใส่อันรองเข้าไป เป็นบวกเก้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่บวกเก้าไปอีกอันหนึ่งอันไหนดีอะ อันนี้แล้วกันมีเยอะ ทีนี้ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันสุ่มออกใช่ปะ เราต้องใช้ตั๋วตรงนี้ แล้วมันถึงจะการันตีออกตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่มีตั๋วไม่ใช้ตั๋วตรงนี้อาวุธเมกาเนเนี่ย มันจะหายไปเลยนะ มันจะสุ่มออกไปในอื่นไปเลยนะ ไอ้ห้าพันเพชรที่เราซื้อมาเนี่ย หายแวบไปเลยนะครับ อันนี้เตือนไว้เลยถ้าเกิดเราอยากได้การันตี ให้มันออกอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นพวกอาวุธเฉพาะตัวนะให้ใช้ตั๋วนะครับ ถ้า อ่ะเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง อันนี้เราทำหนึ่งดาวไปก่อนนะ สำหรับหนึ่งดาวถ้าเกิดว่าไม่ใช่อาวุธเฉพาะตัวนะ อย่างเงี้ยเราก็ ไปอย่างอื่นก็ได้ เห็นไหม เราติ๊กตั๋วออกตรงเนี้ยสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้ แต่ ถ้าไปถึงสองดาวแล้ว แนะนำให้ใช้ตั๋วอย่างเดียวนะครับ ถ้าหนึ่งดาวมันสุ่มออกมาเรายังใช้เป็นอะไรได้ไง ใช่ปะ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นอาวุธเฉพาะเงี้ย ให้ใช้ตั๋วอย่างเดียวเลยครับ แนะนำให้ใช้ตั๋วอย่างเดียวเลยมันจะใช้ตั๋วร้อยหนึ่งกับดาวหกสิบ นี่มันก็จะได้อุลตร้า เนครอสเซียม ใช่ไหม <laughs> เนครอสเซียมแซด ได้อาวุธหนึ่งดาวมาแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูกันจะใส่ในคืนให้มันก่อน เห็นไหม หนึ่งดาวกับสองดาวมันจะต่างกัน status ตรงเนี้ยมันจะได้ไม่เหมือนกันแต่มันจะมีตรงนี้ นี่ผล skill สถานะของเนครอสมา จะมีผลต่อเพื่อนร่วมทีมใดๆ พร้อมเพิ่ม เพิ่มพลัง skill สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นะแล้วก็มีตรงนี้อีก เริ่มแต่ละ turn ทำให้ศัตรูกลายเป็น ท่ามังกร ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความโกรธให้ทั้งทีมเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เอ พี ซี เพิ่มความเสียหายชนะธาตุที่สร้างได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลหนึ่ง turn อันนี้คือข้อดีก็คือเพิ่มความโกรธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่ามันจะเพิ่มความโกรธไหม เอากดผิดแข่งโปเกมอนตรงนี้ ก็ไอ ไว้กับแบ็กอะผมใส่โกรธ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใช่ปะแล้วมันก็จะมี อะไรเริ่มความโกรธมีสุ่มเพิ่มความโกรธอีกจากดาวปรารถนานะ ก็ไม่รู้ว่าเธอแรกจะได้อันติดเลยหรือเปล่านะ ก็ต้องไปลุ้นเอาเนาะ อันนี้มันมาจากข่าวที่แล้วใช่ไหม ห้าสิบห้าสิบอ่ะใช่ นี่เห็นไหมหนึ่งอันสองอันสามอัน เห็นไหมพอเป็นอาวุธดาวแล้วมันจะสุ่ม เปลี่ยนธาตุทั้งสามตัวเลยนี่คือความแตกต่างนะ เพราะงั้นถ้าจะซื้ออาวุธเมกา ซื้อให้ครบเลยนะครับ มีล้างอันติไปก่อนนะ นี่แหละนี่แหละข้อดีของเมกา เมกาเนที่เอามายืนกับไอ้พวกนี้นะ แต่ คือว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้า speed เราตามแล้วเขาจะเปลี่ยนธาตุหรือเปล่านะ แต่ตามที่เข้าใจก็คือว่า ต้องถึงเธอเราก่อนเขาถึงจะเปลี่ยนธาตุ แต่ต้องดู น่าจะเจอแหละ ที่เรา speed ตามเขาอะ เนี่ยพอ speed นำปั๊บเห็นไหม มาสามอันเลยสามตัวเลยเห็นปะ อ่านี้เราล้างไปก่อนนะ โอ้กดเด้งกดเด้ง กดเด้งขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ แต่ต้องไปลองตอนที่ว่า มันยังไม่ข้าม ไม่ข้ามด่านนะเนาะ มาถึงจะเห็นชัดเนาะว่ามันจะได้อันติเลยหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวเข้าไปลองดูกับเพื่อนดีกว่านะ ก็ข้อดีของเมกาน่าเมไอเมกาเนอ่าเมกาเนอะไรแล้ว <laughs> ลิ้นกันพันกันรัวๆเลยสงสัยเมายา <laughs> กินยาพารากับยาแก้อักเสบไปสงสัยเมายาแก้อักเสบ ข้อดีของมันก็คือ buff ให้ ม่อนมังกรนะครับม่อนมังกรแล้ว พลังจิต หรือเปล่า แต่ที่แน่คือมังกรได้ buff แน่ๆ เห็นนะ เปลี่ยนธาตุสามตัวเลย แล้ว บี ดับเบิลยู มันตีชนะธาตุมังกรใช่ป่ะ นี่แหละ ได้ buff ด้วย นี่แหละ แต่ค่าตัวมันก็แพงเนาะเมกาเนเนาะ น่าจะแพงเกินคุณสมบัติมันไปเยอะ <laughs> ผมว่านะ แล้วหลักเลยก็คือใช้แค่เป็น buff อันนี้ที่ผมใช้นะ damage มันก็ดีแหละ แต่มันบางไงส่วนใหญ่ก็คือจะตายตั้งแต่ turn แรกเลย ก็เลยกะว่าเออเอามาให้ buff ให้ บี ดับเบิลยู ดีกว่า แต่มันก็ไล่ speed ยากอยู่เนาะ เนี่ยนะ นี่แหละสามตัวเลยเห็นป่ะ ทีนี้ถ้าเราเคลียร์โล่ได้หมดใช่ป่ะ เราก็จะตีชนะธาตุใช่ไหม เนี่ย อันนี้เขายังไม่ขยับก็ยัง อ่าเนี่ยตีมังกรให้ดูเลย ไม่ขึ้นชนะธาตุเนาะ อ่าเจอเดนซี่ด้วย ก็ทีมนี้ค่อนข้างแพ้ทางเดนซี่ถึกๆนะครับ เพราะมันจะโดนสะท้อนมาทั้งหมดไง <laughs> ทั้งไฟทั้งอะไรเงี้ย มันจะติดเผาตัวเอง แล้ว skill มันค่อนข้างจะตีเดียนซี่ไม่ค่อยเข้าด้วยใช่ปะมันไม่มีตีข้ามป้องกันนะเรื่องเรื่องไอเดียนซี่ป้องกันมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ปะก็เลยตีเดียนซี่ไม่ค่อยเข้าเดียนซี่ไดแม็กอันนี้คือข้อดีก็คือเปลี่ยนธาตุได้นะนี่เราก็หมั่งเดียนซี่ได้เลยอันนี้เดียนซี่ยังไม่ขยับยังเป็นธาตุมังกรอยู่นะนี่แหละนี่แหละนะมันก็ชนะธาตุทั้งหมด ตีมังกรเข้าไปอีกนะก็ชนะธาตุอีก ก็อเล็กบินผมถึงใส่ชนะธาตุไปเยอะๆนะครับ เพราะว่าอาศัยเมกาเนนี่แหละเปลี่ยนธาตุแล้วก็ใช้ บี ดับเบิลยู ตีชนะธาตุเอานะครับ แต่ข้อเสียของทีมเซตนี้มันก็มีแหละ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าค่าตัวเมกาเนมันแพงเกินคุณสมบัติมันเยอะนะครับ กว่าจะได้ตัวมาร่างแรกก็เจ็ดร้อยห้าสิบสมุดเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ป่ะ แล้วกว่าจะได้รีโมทครบอีกอีกหลายแสนเพชรครับ ไหนๆจะมาอาวุธของมันอีก อีกห้าพันสมุดอีกห้าพันเล่ม เกินเกินเยอะจริงๆ <laughs> เฉพาะอาวุธของมันนี่มันก็พอๆกับร่างแดงตัวหนึ่งเลยนะร่างแดงตัวหนึ่งมันห้าพันเนี่ยห้าพันสองห้าสิบอ่าเปลี่ยนท่าหมดเลย แล้วสำหรับในแค่นี้ผมใส่เซตทันเดอร์นะ เพราะอย่างที่บอกว่า อยากให้มันออกตัวก่อนเพื่อที่จะ buff ให้ บี ดี บี นะครับ เวลาอัด speed มันก็ต้องอัดไล่ๆกันไปใช่ป่ะ ไม่อัดไว้ตัวเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยว speed มันนำเมกาเนขึ้นมาแล้วมันก็จะไม่ได้ buff มันก็จะยุ่งยากใช่ไหม กดไปรอบหน้าก็เกือบเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวไปลองดูเพื่อนดีกว่า เอาชัดๆเลยว่า turn แรกมันได้ ulti จริงไหม ว่าก็สงสัยอยู่เหมือนกัน ว่าแล้วเราไปลองกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่คาใจเนาะ จัดทีมก่อน ทีมนี้ผมใช้ทั้งตีบอสโลกทั้งวุ่นวายเลยนะ ผมขี้เกียจเปลี่ยนก็เลยใช้อันนี้อย่างเดียวเลย ตัวช่วยไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ แล้วไปหาเพื่อน เอาคนที่เขาเลิกเล่นไปแล้วเนาะ นี่ดีกว่า เราจะดูความโกรธของมันนะ ว่ามันจะมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเราใส่เซตแดงเข้าไปมันจะ ulti ได้เลยไหม อ่า เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง กดขึ้นมาเท่าไหร่ อ่ะ นี่ขึ้นจริงเกือบเต็มเลยเห็นไหม ดูไม่ทันดูย้อนนะครับนี่กดขึ้นมาเกือบเต็มเลยเห็นไหม นี่ได้มาจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ได้มาจริงได้กดเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้ารวมกับเซตแดง เซตแดงกดมันจะเริ่มที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูเลย เดี๋ยวไปถอดของแบ็คออก เดี๋ยวเราไปดูของแบ็คนะ เซตแดงเซตแดงผมไม่ได้ทำโบแดงไว้เลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร มีเซตแดงเหลือไหม มันต้องยืมของคนอื่นไปก่อนแหละ รองเท้าอีกอันหนึ่ง นี่ครับข้อดีของเซตแดงมันก็คือว่า เริ่มต้นด้วยความโกรธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม แล้วก็ ความเสียหายที่ได้รับเพิ่มความโกรธอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มคี ถ้าเป็นโบแดงก็จะ อ่ากดตรงนี้นะรูปภาพ ถ้าเป็นบัวแดง อันนี้อันแรกนะ หลังจากโจมตีได้รับความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้เพิ่มให้เพื่อนในทีมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแล้วได้รับความโกรธ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้ ก็น่าจะอันติกันรัวๆเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันต่อ มันจะขึ้นอันติเลยได้ไหม แต่เคยเห็นมีคนทำอยู่นะ ว่าเขาทำบัวแดงอะไร แล้วก็อัพโกรธห้าสิบ อัพรวบรวมอะไรพวกเนี้ย ได้อันติเธอแรกนะ เหมือนจะเคยเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าผมจำผิดหรือเปล่านะ โอ้ถ้าได้อันติเลยนี่เจ๋งเลยนะเนี่ย อ๋อ บี ดี บิว มันตีเบิ้ลกันใช่ไหมล่ะ เวลาออกอันติอ่ะ อ่า นั่นไง เห็นไหม เห็นไหม อันติขึ้นเต็มหลอดเลย เห็นไหม นี่ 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 เห็นไหม ได้อันติจริงๆครับ อ่า เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีนะ ได้อันติจริงๆ แต่นี่เดี๋ยวต้องไปหาเพิ่ม อัพเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่า ลองดูใหม่นะ มีขนาดยังไม่ได้บัวแดงนะครับนี่ ได้อันติเธอแรกจริงครับ ทำได้จริง เนี่ย ขึ้นมาก็เกือบเต็มแล้วเห็นไหม ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยเห็นไหม นี่ ได้จริงๆนะครับ ได้อันติจริงๆ เจ๋งว่ะ เออว่ะ แต่มันก็ต้องถึง turn อ่าไปโดนโฆษณาอีกแล้ว แต่มันก็ต้องถึง turn เมกาเนก่อนใช่ไหม เปลี่ยนทีมคืนก่อนเดี๋ยวลืม ลูคาริโอ ลูคาริโอนี่ผมไม่ได้อัพนะ มันจะอยู่หลังๆหน่อย เปลี่ยนอาวุธคืนก่อน อย่าลืม โอ้แต่น่าสนใจมากครับ ก็รองเท้าเห็นว่ามีสาม off ใช่ไหม off เปอร์เซ็นต์ speed อันนี้ก็คือไปเลือกทำมานะ แล้วก็ สุ่มออกได้ครับประมาณนั้นนะ แล้ว เนี่ยดิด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  นี่ไง อัพไว้ยังไม่เต็ม แต่นะ ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มได้อีกนะ อันนี้ก็เพิ่มได้อีกนะครับเนี่ย อ่า ก็ลองอัพตรงนี้ เพิ่มเยอะๆเนาะ แต่ถ้าสุ่มติดก็ น่าจะดีเหมือนกันนะ เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้นเพิ่มความโกรธไปเลยนะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะกดผิด อันนี้เพิ่มคี นี่อ่ะเพิ่มความโกรธเห็นไหม ผมจะเน้นความโกรธเยอะๆเลยอ่ะ ถ้าสุ่มติดก็ได้ น่าจะได้อติเลยนะผมว่า ตอนนี้ทุกครั้งที่โจมตี ระดับความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ คูณสองแล้วก็ยี่สิบ เนี่ย อันนี้มันติดตรงที่ว่ามันสุ่มนะ ไม่งั้นก็คงจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะ ก็น่าจะอันติได้เรื่อยๆนะ อืม ถ้ามีตัวเพิ่มโกรธได้ก็ดีนะ เพราะอย่างที่รู้กันอยู่ว่า skill ของ บี ดี บิว ร่างแดง ulti เวลามันออก ulti แล้วมันจะตีต่อเนื่องกันได้ใช่ไหม นี่แหละคือข้อดีของมันแหละ แล้วถ้าเป็นอาวุธสองดาวอะ จะเพิ่มความโกรธให้อีกไหม <laughs> เออ น่าคิดนะ ถ้าเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โห อัพอีกหน่อยนี่ ulti turn แรกได้นี่วนยาวๆเลยนะ ใจผมก็อยากใส่เสื้อแดงกันนะ นี่เห็นไหม ได้เปลี่ยนธาตุสามตัว แต่ต้องเป็นอาวุธดาวก่อนนะครับถึงจะเปลี่ยนธาตุ นี่ก็อันติยาวๆเลย แต่ผมว่ามันน่าจะถึงต้องถึง turn ของเมกาเนก่อนนะ มันถึงจะเปลี่ยนธาตุให้ แต่จากที่เคยมีคน test มาให้ดูนะ ถ้าเมกาเนตาย ไอ้ผลเปลี่ยนธาตุนี่มันก็จะหายไปนะครับ เพราะงั้นถ้าใครเล่นเซตนี้นะ ผมแนะนำว่าให้ทำ speed เมกาเน ไปก่อนนะครับ ให้มันนำก่อน แล้วก็ให้ไว้ ตาม ก็คือไว้กับไอ้เมกาเนเนี่ย อย่าให้ห่างกันเยอะครับ เพราะถ้าไว้ได้ใช้ ulti ใช่ป่ะ มันก็จะดึงกันมาเองใช่ไหม มันก็จะดึงแบ็กมาเอง พอแบ็ก ulti มันก็จะดึงไว้อีกใช่ป่ะ ก็ถ้าใครคิดจะลงทุนในแค่นี้ก็ชั่งใจดีๆแล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้เตือนว่าแต่นี้ผมเอามาแล้วไงมันก็ต้องเอามาเล่นใช่ป่ะ หมดไปแล้วเนาะ ก็สะสมรีโมทมาประมาณสักปีกว่าเกือบเกือบสองปีนะครับค่อยๆสะสมไปเรื่อยใช้เพชรทีละแสนกับเพชร ในกิจสุ่มเมกาเนนั่นแหละ กว่าจะรีโมทครบ แบบอลังการมาก ก็สำหรับรีวิวใส่ความโกรธเยอะๆผมว่าดีนะ แต่ใจก็อยากใส่ไอ้นี่นะ ไอ้โบแดงเซตแดงอ่ะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะวนได้สักขนาดไหน มันจะมีหยุดบ้างไหม เพราะตอนที่เล่นตอนที่ไม่ได้ใส่ไอ้เซตแดงนี้นะ ที่ใส่เซตโทโอเนี่ยนะ มันก็มีจังหวะที่ว่าโกรธมันไม่เต็มอยู่ใช่ป่ะ อ่าชนะชาติชิวๆ แล้วยิ่งเราใส่ของชนะธาตุไปด้วยนะ มันก็ได้ผลค่อนข้างดีใช่ป่ะล่ะ เพราะเราตีชนะธาตุอะเนาะ อ่ายี่สิบห้านาทีแล้วนะ แรกๆผมคิดนะว่าเออโกด turn แรก ใช้ ulti turn แรกเนี่ยมันจะทำเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่า เออแต่เรามาทำเนี่ยเออมันเป็นไปได้จริงๆเว้ย แต่ถ้าไม่ใช่เมกาเนนี่มัน ก็อาจจะเป็นไปได้นะถ้าเป็นบัวแดงเพราะเคยเห็นเขาบอกอยู่เหมือนกันนะว่ามันทำได้ แต่ก็ต้องอัพเยอะอยู่ครับ อาจจะต้องอัพบัวแดงเต็มเลยแล้วมั้ง อัพบัวแดงเต็มมันได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะล่ะ ก็น่าจะได้อยู่แหละผมว่า เพราะมีเริ่มห้าสิบใช่ป่ะ ได้รวบรวมอีกสิบ เป็นหกสิบเลยใช่ป่ะได้ไอเซตแดง อีกสามสิบ เป็นเก้าสิบแล้ว ก็ขาดอีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะทำได้นะผมว่า อัพนู่นอัพนี่ แต่ถ้า แต่ถ้า ulti turn สองอะมันได้แน่ๆครับทำได้แน่ๆแต่ ulti turn แรกเนี่ยผม ไม่มั่นใจนะ อ่าเขาเปลี่ยนเป็นธาตุมังกรแล้วตีไฟฟ้าไม่เข้า อืมผมว่าเข้าเข้า เข้าค่อนข้างดีนะ ก็คิดว่าคุ้มนะห้าพันเนี่ย แต่ก็เสียดายเหมือนกันนะว่าร่างแดง แต่ก็ทำมาแล้วเนาะ ก็ต้องไปต่อเลย ปั๊บนี่ไงเปลี่ยนธาตุหมดสามตัว ทำมาแล้วก็ต้องไปต่อนะ อันนี้ปัญหาใหญ่ๆเลยก็คือ speed เราจะนำเขาได้หรือเปล่านั่นแหละ คือประเด็นหลักมันก็วนกลับมาที่ speed กันเนาะ เป็นปัญหาโลกแตก ก็ตำแหน่งยืนจากที่เคยมีคนบอกนะ ตั้งแต่สมัยผมเล่นเกมใหม่ๆนู่นเลยนะ ตอนเกมเกมเปิดใหม่ๆอ่ะเขาบอกงี้นะ ไอ้ตรงกลางอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวรับตีนใช่ป่ะ ตรงเนี้ยมันจะได้ status เพิ่มมาอีกนิดหน่อย ประมาณนี้นะ ก็คือได้ speed เพิ่ม ได้ป้องกันเพิ่ม ได้เลือดเพิ่ม ได้โจมตีเพิ่มมา ไอ้ตัวกลางนะ อันนี้ที่เขาบอกมานะ แต่ผมไม่มีหลักฐานยืนยันหรอก อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆส่วนตัวข้างขวา ก็ได้ status รองลงมานะครับ มันจะเป็นตัว damage หรือเปล่านี่แหละ ผมจำไม่แน่ใจ แต่เป็นคำบอกเล่านะ อันนี้เป็นคำบอกเล่า อันนี้ต้องไปลองอะไรอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวซ้าย ตัวซ้ายจะอ่อนสุดครับ ในจากที่เขาบอกกันมานะ แต่ผมยังไม่เคยลองหรอก ก็คงพอเห็นภาพแล้วเนาะสำหรับอาวุธเมกาเนน่าจะชัดเจนอยู่เนาะ เพิ่มโกดด้วย อะไรด้วย เปลี่ยนธาตุด้วย ค่อนข้างโอเคเลยแหละ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ